หวัดดีครับผมหวัดดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าตัว อันนี้ส่งมาให้ซ่อมเนาะ เอเบอร์ตันนะครับ มีแบตมานะครับ โอเคนะครับ อาการแรกชาร์จแบตไม่เต็ม เต็มแล้วเปิดเครื่องแล้วแบตหมด น่าจะแบตเสื่อมอันนี้โอเคลูกค้าวิเคราะห์มานะครับ ซื้อแบตมาเปลี่ยนโอเค Shopee ทำตามคลิปเวนละ <laughs> YouTube โอเค โอเค ผมก็แนะนำวิธีการประกอบแบบละเอียดอยู่นะ <laughs> โอเคเปลี่ยนเสร็จแล้วชาร์จไม่เข้าเงียบเอาเลยเปลี่ยนแบตเดิมใส่ก็ยังเงียบอยู่เอาก็แสดงว่ามีงานงอกนะครับผมนะฮะ ก็อาจจะผิดพลาดนิดเล็กน้อยนะครับนินอาจจะมีปัญหานิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมเช็คดูให้นะครับ เดี๋ยวลองก่อน จริงแล้วก็ ต้องลองเสียบสายชาร์จ ปึ๊บ เงียบนะครับ เสียบสายชาร์จคือนิ่งเลยนะครับถ้าแบตเสียแบตเสื่อมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เสียบสายชาร์จเนี่ยจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรจะต้องตรงนี้ขึ้นนะครับอย่างนี้นะฮะ อย่างเครื่องนี้นี่เป็นเครื่องที่ผมไป test นะครับ ถ้าไม่มีแบต เสียบแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับฟ้องว่าไม่มีแบตนะครับนี่นะฮะหรือแบตเสีย นี่นะฮะ แต่ถ้าเรา มีแบตนะครับต้องเป็นแบตคุณภาพดีด้วยนะ แบตงานแท้อะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะปึ๊บโอเค เสียบสายชาร์จโอเค นะฮะเขาก็จะเข้าเนาะนะฮะ นี่นะอันนี้คือเครื่องยังดีอยู่นะครับนี่เครื่องยังดีอยู่นะ กรณีที่เครื่องยังดีอยู่นะครับจะต้องประมาณนี้นะครับพอเราถอด แบตปุ๊บนี้เนาะ แล้วเสียบสายชาร์จ นี่นะครับมันจะต้องอย่างนี้นะครับ คือฟ้องว่าแบตมีปัญหาหรือว่าแบตเสียอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอาการอื่นๆก็ต้องวิเคราะห์เอาแต่ถ้าเครื่องติดอยู่เนี่ยเบื้องต้นนะครับต้องติดนะ เน้นว่าเครื่องติดอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่เกี่ยวนะครับ อาจจะ เสียงไม่ดังอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเครื่องติดอยู่เนี่ยคือเครื่องใช้งานได้เบื้องต้นจะต้องอย่างนี้นะครับ ขึ้นกระพริบอย่างนี้นะถ้าเสียบสายชาร์จนะครับ แต่ถ้าเสียบแล้วเงียบ แบบนี้นะครับ อันนี้ เน้นสำคัญเลยต้องมีปัญหาที่เมนบอร์ดแน่นอนส่วนสาเหตุไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนเนาะลูกค้าเปลี่ยนเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองวิเคราะห์ดูก่อนว่า มันแต่ปัญหานะเมนบอร์ดมันเสียแน่นอนอยู่แล้วแต่ทีนี้เราจะมาดูว่าเสียตรงส่วนไหนซ่อมได้ไหมเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับผมของลูกค้านะครับตัวเอเบอร์ตันเรียบร้อยนะครับผมใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะฮะผมก็ลุ้นแบบลุ้นแทบแย่ <laughs> ลุ้นแทบตายผมกลัวจะหนักเพราะว่ามันช็อตไงเมนบอร์ดมันช็อตนะครับถ้าอาการอย่างนี้บางทีเปลี่ยนถ้าพลาดแล้วมันจะแบบ มันจะช็อตเข้า CPU อะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีปัญหาหนักรุนๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้ไม่หนักนะครับซ่อมได้นะครับผมนะฮะกลับมาแบบใช้งานได้ปกตินะครับแบตผมเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับผมนะฮะแบตเนาะ อันนี้ผมไม่กล้าใส่นะผมไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับเนาะผมกลัวว่าถ้าใส่ไปอีก แล้วเกิดมันช็อตอีกแล้วเกิดมันแบบ ลุกลามไปแบบซ่อมไม่ได้อะไรเงี้ยแบบปวดหัวเลยนะครับผมไม่อยากปวดหัวรอบสองนะครับเอาจบทีเดียวนะครับผมก็เลยใส่ก้อนใหม่แถมให้ไปเลยจบงานไปนะครับโอเคนะครับผมเรียบร้อยกระแสชาร์จ โอเคนะครับสถานะชาร์จวิ่งต่อเนื่องนะครับกระแสชาร์จโอเคนะครับ 1.4 แอมป์ มาตรฐานนะครับถือว่าชาร์จดีเลยนะครับผมนะฮะเปิดเพลงฟังได้ปกติ เรียบร้อยนะครับผมนะผ่านใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แบบนะครับผมกลับมาแล้วนะครับ โอเคตัวนี้นะครับ โอเคสบายใจได้ <laughs> ตอนแรกผมก็ลุ้นผมกลัวว่ามันจะหนักเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือถ้าบางทีถ้าประกอบผิดพลาดหรือมันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะช็อตแล้วมันก็อาจจะหรือไม่รู้ไม่เกี่ยวกับประกอบหรือเปล่าอาจจะเกี่ยวกับแบตทีเนี้ยมันก็50-50 พอผมซ่อมเสร็จปุ๊บผมก็เลย test กับแบตที่ผมมั่นใจเนาะผมก็ใส่แบตใหม่ไปนะครับมันก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะ ทีนี้แบตเก่าผมก็ไม่กล้าที่จะใส่ละแบตนี้ที่เนี้ยผมก็กลัวว่าถ้ามัน เกิดมันมีปัญหาที่แบตขึ้นมาเนี่ยแล้วใส่ปุ๊บแล้วมันดับไปอีกเนี่ย โอเคมันอาจจะแบบ หนักไปเลยไม่ติดเลยอะไรเงี้ยทำให้เราแบบปวดหัวรอบสองอะไรเงี้ยผมว่าเอาจบงานนี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมแถมแบตให้ไปนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับส่งงานนะครับก็เดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ